ย คือเป็นแนวนี้เนาะคือจังมาแต่หัวต้นคือได้เป็นที่หกก็เป็นไล่ต่างเนาะสาวริน ข่อยว่ามากินข้าวดอกพี่น้องข่อยมากินผัก เอาไปเก็บอยู่สวน อืม เอ้ยทัศนี ห้ามอีหยังจะมาเป็นไล่ต่างเฒ่ามาแล้วเป็น เป็น ส่ง ผีบ้าผีโบ อืม มาไกลๆมึงเด้จุบหน้าผากจักบาทหนึ่งละกะป้าป้า หยอกกันค่ะแกนกัน โทษบ้าระวางเสร็จละ สาวลินเขาผูกเสี่ยวกันนะบ่ที่โทเราให้ไกลโตเด้อเธอ เนาะ อืมบ่าวเอ็มกับขอบอ่าน้องทัศนีก็ว่าขอบคุณค่ะ มึง บ่าวเอ็มเอี่ยไปยามหรือยังเป็นบ้านใหญ่อยู่บ่เอี่ยหรืออ้ายกับบ่จักว่าขอบคุณพี่มาดน้ำเด้อค่ะ บ่าวเอ็มกำลังหิวพอดีมาทำแม่บ่าวเอ็ม ข่อยไปยามเจ้าหรือยัง โอ้ยไปเบิ่งบ่าวเอ็มแน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ็มแน่ บ่าวเอ็มมีคนอยู่เจ็ดสิบห้าคนขึ้นไล่ไปบ่าวเอ็มเนี่ย แนวใดนี่ โอ้ มารอแท้ เห็นคนรอเนี่ยมัน มีแห้งยาวยิวสมนึกมาด้วยใจแมนบ่จ้ะ สาววาลินครับกินหยังกินตำหมูหุ่งบ่หอยไปสละ เดี๋ยวเดี๋ยวทักบ่าวเอ็มกัน สวัสดีค่ะบ่าวเอ็ม เอ็มฉันทักเธอเหรอเด้ออืมเธอก็เขียนจดหมายหน่อยไปใส่คลิปนำเนาะ พี่แบงกับไอ้นึง อ่าสมนึกอืมตำหมกหุ่งจ้า ตำหมกหุ่งกินกับผักกับหญ้าไว้สละ กินจังสี่ละมีแห้งทองไหมพี่น้อง ไข่ต้มหน่วยหนึ่งอืม พี่แบงกับสมนึก ปลา อืม ทำไมขายของเย็บผ้าด้วย พี่นุ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่นุ้ยค่ะ พี่นุ้ยพาลุย กินข้าวค่ะอาหารบ้านๆค่ะมีทอดปลาส้มตำ ผักในสวนจ้ะ ขอบคุณค่ะคุณนุ้ย คุณนุ้ยสบายดีนะคะน้องสบายดีนะคะน้องบัดดี้น่าดูเลยตอนเนี้ย กำลังสู่วัยหนุ่มวัยคะนองสิงคะนอง ดื้อน้องบัดดี้เขาดื้อรูปแบบเขาค่ะเนาะ คุณสมนึกก็พี่นุ้ยสวัสดีครับ คุณนุ้ยก็ พี่แบงค์คุณสมนึกอะทักทายพี่น้อง รอบห้องนะครับคุณหนุ่ยกับค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณหน่วยงานหลักก็คือขายของ แล้วก็ดูแลผู้มีพระคุณป่วยติดเตียงค่ะ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เราอยู่กันครอบครัวมินิอยู่สามคนนะคะ น้องเขาก็มีงานของเขา เขาเป็นเด็กกลางคืน <laughs> เด็กกลางคืน เรียนจบมาแล้วก็เขาไม่ชอบงานหลักๆ ราชการก็ไม่เอา เขาเป็นเมคอัพค่ะ เพิ่งกลับมาจากสมุทรสาครเมื่อตอนตีสี่ แล้วสาวาก็ต้องเป็นหลักค่ะ อ่า ห้ามป่วย ห้าม <laughs> เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมันสิมาห้ามได้เนาะ ความเจ็บความป่วยเนาะค่ะเนาะ บางเที่ยก็ลากขาตุลุยตุลุย อุ้มตลอด อุ้มผู้เฒ่า อุ้มขึ้น อุ้มลง อุ้มอาบน้ำค่ะ ลูกชายนุ้ยก็บอกค่ะ น้องจ๊อดเขาอยู่กับ อ่า คุณครูสลาค่ะ ไม่ใช่โพสต์เนาะ โพสต์ที่ชุมชน โพสต์ โพสต์แต่เขาคนเดียวค่ะ เออ ผู้ใหญ่เอ็นดูน้องค่ะ น้องไม่ได้เรียนสายดนตรีนะ ตาน้องโหลหมดเลย อ่ะ อ่า อาทิตย์เดียวก็น้องจะต้องแกะเพลงเป็นร้อยๆเพลง น้องก็ต้องถามว่าไหวไหมลูก ไม่ไหวก็เบนไปทางอื่นนะ คือใจเขารักเขาชัดเจนมาตั้งแต่เล็กแล้ว แต่คุณพ่อเขาเป็นสายทหารเขาโบราณเขาเหี้ยม เขาจะต้องให้เดินรอยตามเขา แต่น้องเขาไม่เอาอ่ะ เนาะ เราก็เคยแบบปีนกันมานานแล้วอ่ะ สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร ทำให้เด็กเครียด เราก็ป่วยไปด้วย ก็เลยต่างคนต่างถอยคนละก้าว เนาะ เมื่อคืนแกก็ไปกับทีม ทีมคุณครูกลับมาตีสี่จ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ เอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พอเดี๋ยวส่งงาน อุ้ยลืมเฮ็ดให้ไร แต่ว่าว่าสิลงเด้บัดนี้